ทุกคน
ชีวิตแบบใด ชีวิตที่ลงตัวแบบใด
ติดอยู่ที่
ไปขออะไรมา เหนื่อยมาก
ติดอยู่ที่คลองเจ็ดค่ะทุกคน ตอนนี้เราล้อรถแบน ไม่สามารถไปต่อได้ ติดต่อเพื่อนก็ไม่ได้เลยต้องติดต่อพ่อแล้วนะตอนนี้คอนเทนต์ vlog วันนี้คือแบบแตกแตนมาก ฝนก็จะตกถนนก็ลื่น โอ้แต่แต่ความรู้สึกกูตอนกูนั่งอ่ะมาใส่ตั้งแต่แรกแล้วนะแต่กูแบบกูพยายามแบบขอแบบว่าขอให้ถึงมอก่อน
หรอ
ขอให้ถึงมอก่อนแล้วค่อยดูสภาพรถตัวเอง
หรือมันเพราะเราไปเข้าตรงนั้นวะ
ว่าจะ
กูไม่รู้ว่ากูโทษทุกอย่างแหละตอนเนี้ย
เปลี่ยนล้อรถอีกแล้วล้อรถประมาณเฮ้ยแพงอ่ะ
ได้ เราจะรอ แล้วเราก็ต้องรอพ่ออีบอด้วย
ชีวิต ใช่พ่อเราจะมารับนะคะทุกคน เหนื่อยอ่ะ กูขอไม่ประชุมนะวันเนี้ย กูขอนอนกลับบ้านเลย
โอเคเลย <coughs> เรารอเพื่อนๆอยู่นะ
ใช่ค่ะ บอก
นี่ ตรงนี้เลย ยูเทิร์นอยู่นี่
อันนี้คือ
ระเบิดปุ้ม
อันนี้คือรถติดแบบ
จริงรถติดมาก
รอรถเราจะดีแต่ไม่ดีตรงรอรถ
คือไม่อยาก คือเป็นผู้ประสบภัยได้ แต่ว่าไม่เอาแบบนี้ได้ไหม
<laughs> เออกูไม่ชอบ
เป็นแบบ ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยได้ ไม่เป็นไร แต่ว่า รถพังพักก่อน นะคะ
ไม่แล้วถ้าสมมติว่าอยู่ตรงแถวป้ายรถเมล์มันก็ยังดีไง แต่นี่คือกูอยู่ไหน
เพิ่งพ้นยูเทิร์นมาอีก
<laughs> นิดเดียว
คนดูรถ มึงเปิดแฟลชดิ ทุกคนดูรถ ทุกคนดูยางรถ ทุกคนดู แล้วคือ โอ้ย
รถใหญ่ รถเอ้ยรถเอ้ย
เราเดือดรถเอ้ยได้ได้แล้วเส้นหลักอ่ะ
น้อยอ่ะ
เราแบบ เรายูเทิร์นอ่ะ
คิดถึงพ่อ ใครได้วันมาอยู่เป็นเพื่อนแบบนิดนึงได้ปะ
ก็คือตอนนี้รอเพื่อนนะทุกคน แล้วก็คือทุกคนแบบ คนที่ขี่รถไปก็คือ
มอง
มองไปทุกคนที่ขี่รถก็คือมองไปมองมา
<laughs> ว่าอีพวกนี้มาทำอะไรกันอยู่
จริงว่าอีพวกนี้ทำอะไรกันอยู่
คุณอะไรสดนะ
โอ้ย มึงว่าเพื่อนเราจะมาตอนไหนปอ
ไม่ถ้าเพื่อนมา ก็ต้องรอพ่อกูมาอีกนะ ต้องมาแบกรถก็คือเออ ก็ยังดีมีเพื่อนอ่ะมึง
พ่อมึงมาตอนไหนอะ
ไม่รู้ แต่พวกกูรู้สึกว่าพ่อกูต้องรีบมา มาช่วยลูกสาวอ่ะ ลูกสาว เพื่อนเราหรือเปล่า
ไม่รู้คือใครตอนเนี้ย
ช่วยด้วยค่ะประสบประสบอุบัติเหตุ แต่แต่ถ้าโชคดีนะที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันอันนั้นอะแล้วเราก็หยุดก่อนถ้าไม่งั้นอะกูไปอยู่ไหน
แต่ว่าขอลอง
เราอาจจะไม่พ้นตรงนั้นด้วย อาจจะได้เข็นอาจจะได้เข็นไปกับมือ
คือแบบ คือรู้สึกเลยว่าแบบ เพราะมันสายแล้วอะ ตอนขึ้นสะพานก็ว่าเหยียบตอนขึ้นสะพานแหละ
กูรู้สึกส่ายตั้งแต่เราออกมาจากหมอแล้วขับไปนิดนึงอ่ะเหมือนแบบมึงขับหลบหลุมป่ะ feel งั้นอ่ะ
อืม
ตอนนั้นมันไม่อะไรแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันใส่มันใส่แรงกว่าเดิม
ไม่ตั้งแต่นี้แล้วตั้งแต่กูมาซื้อ ตั้งแต่กูออกมาซื้ออะไรวะ ออกมาซื้อคนเดียวอะ ซื้อขนมให้น้องอะคนเดียวก็ก็ก็เหมือนสายๆเบาๆ แล้วก็ตอนออก
อ๋อเราไปซื้อขนมคนเดียวใช่ป่ะ
เออ
อ้าวเฮียทำไมไม่บอกกูอะ
ตอน แต่กูคิดว่ามันไม่ได้เป็นอะไรไง
อ่ะอาจจะแบบตกหลุมอะไรจะแบบอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออ คิดว่าแบบเกี่ยวกับว่าแบบ กูอันนี้มันมันมันเริ่มส่ายตอนนี้ปอมันเริ่มส่ายตอน ตอนไหนวะ
ไม่
ใช่แต่ว่าตอนนั้นก็ส่ายแล้วกูก็ไปลงหลุมอีกไง
ไม่แล้วไม่เฮ้ยกูกูตอนเนี้ยกูไม่ได้เครียดอะไรกูเครียดค่าซ่อมค่าซ่อมล้อรถจะเท่าไหร่
แค่ยางเฉยๆไง เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนอีกแล้วอุ้ยปีที่แล้วกูก็ได้เปลี่ยน
ใช่
ปีนี้ก็เปลี่ยน
ไม่แล้วคือกูจะบอกว่า
สวัสดีทุกคนไม่มีใครมาดูเลย
คือแบบ คืออะไรวะ
เศร้าอ่ะชีวิตติดคอนเทนต์เหรอ
จะพูดว่าอะไรวะ กูก็ไม่ได้คิดอะไรไง เพราะว่าแบบมันลงหลุมไปอะมึงเข้าใจปะพอมันลงหลุมกูก็เลยแบบ เออ อาจจะเป็นแบบรถโยกอะไรอย่างเงี้ยเบา
ไงล่ะมึงก็เห็นเขาขับกลับดีอ่ะ
ๆ กูอยากกลับบ้างอะ
<laughs>
อยู่คลองเจ็ดอะรถยางรั่วยางแบนไปเลย
มึงก็ให้ดูเดี๋ยวกูไปกลับกล้องเปิดไฟฉายได้ปะ
ชีวิตกูโคตรคอนเทนต์อะ ชีวิตแบบ so very ติดคอนเทนต์อะมันติดเกินอะ โอ้ยเหี้ย
เอาพัสราโทรมา
รับเลยรับเลย
ไม่มองทำไมอย่ามองหนู
คุณพี่อย่ามองหนูไม่เอาหนูกลัว
<laughs> ฮัลโหล
กูผ่านพวกมึงมาแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะกูเข้าไปส่งน้องเดี๋ยวกูยูเทิร์นออกมาเพราะว่ากูเห็นพวกมึงแล้ว
โอเค
ช่วยกูด้วย กูกลัวมึง
กูเข้าไปคลองเจ็ดไปส่งน้องแป๊บนึงเดี๋ยวกูทะลุออกมาเจอพวกมึงเลย
โอเคโอเค
ระวังอันนั้นด้วยนะ ตะปงตะปูนะมึง
ไม่แต่กูเหยียบตะปูตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
กูไม่ใช่หรอก
แล้วแล้วแล้วล้อรถมันก็อันเนี้ย
กูว่าไม่ได้เหยียบตะปูแต่แรกหรอกมึง
อืม
ทำไงดีวะ
กลับมาไลฟ์สดต่ออีกรอบนึง
ชีวิตเราอะมึง มันชักจะติดคอนเทนต์เกินไปแล้วอะ
กูจะ save ไลฟ์สดนี้ไอ้เหี้ยกูจะ save ไลฟ์สดนี้รถติดเอ้ยไม่ใช่รถไม่ติด
อันนี้คือ อันนี้คือแบบ วันวันพันกว่าเรื่องของจริง
ไม่แล้วคือวันนี้ก็คือกูรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยมากนะแล้วทำไมล้อรถก็ต้องมาเป็นอะไรแบบนี้
มีแต่เรื่อง มีแต่เรื่องสุดๆ
หรือว่ามันขับไกลเกินวะแล้วแบบล้อรถกูแบบเอาไปปะแล้วมันปะไม่ค่อยดีแล้วมันก็เลย
อาจจะเกี่ยว ได้เปลี่ยนเลยไง
อาจจะเรียกอืมก็ก็ดีพรุ่งนี้จะได้มาอีกรอบ
ก็ได้ขับได้ขับดีสุดๆ รอบเนี้ยอีสัตว์
<laughs> พรุ่งนี้ได้ขับแบบ
มึงได้ขับดีสุดๆ พรุ่งนี้ขอไม่คอนเทนต์นะคะ ไม่เอาคอนเทนต์คอนใจแล้วนะคะทุกคน
<laughs> ไม่พรุ่งนี้อาจจะอุ้ย
ไม่ต้องขนน้องไปอยู่ดี
ใช่
ใครขอพ่อร่วง
ใครไอ้ตังนั่น
คือพรุ่งนี้ก็ต้องขนน้องไปอยู่ดีแล้วก็ขี่รถไปนั่นแหละ เราก็ ถ้าเราฝ่าสีมืดนั่นออกมา เราไม่น่าจะเป็นอะไร
ไออีกทางมืดนู้นใช่ไหม
อืม
อาจจะถึงมอแล้ว ช่วยด้วยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวหน่วยกู้ภัยไปช่วยนะคะ คือตอนนี้รถอ่าโดนตะปูหรืออะไร
อะไรนะ
โดนตะปูหรืออะไร
ไม่รู้ว่าโดนตะปูหรือเปล่าแต่ว่ามันแบนแบบมันแบนเลยอะมึง แบนแบบแบนมากอะ
กูเอาไฟส่องดูซิว่ามันโดนอะไรมา ถ้ามีไม้หรืออะไรจะได้ดึงออกเลยเดี๋ยวแม็กเสีย
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตอ่ะอ๋อโอ๊ตช่วยด้วย
ที่เอาไฟส่องดูว่ารถมันโดนอะไร
โอเค จบไลฟ์ไปเลยมึง จบไลฟ์ก่อน เดี๋ยวไลฟ์ใหม่
บายบายอืม
ไปดูไปไปดูรถก่อน
เก็บไว้ว้าไม่แชร์
มันต้องแชร์
แค่เอาลง
ไม่ได้ มึงต้องแชร์ออก
แชร์ยังไง
ก็กดแชร์ไปเลยไง คนรับรู้แน่ๆปออะ
<laughs> ไม่มันต้องเอาอันนั้นตึกค่ะค่ะเขาแซวเหรอ
ไม่รู้เขาทำอะไรปะ
อย่าแซว อย่าแซวขอร้อง เฮีย
โอ้ย
ไม่เราจะบอกว่า ไม่กูต้องขับปะว่าไม่ใช่
ทำไมไม่ขึ้นวะปอ
รถกูหนักอ่ะ
เพื่อนเราหรือเปล่า
ไม่รู้ไอ้ไม่ ยอม
เราเหมือนดี แต่แต่ถ้าโชคดีนะที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันแบบนั้นอะแล้วเราก็หยิบขวดถ้าไม่งั้นอะไปอยู่ไหน
ไม่พ่อกูสอนยังไง
เราอาจจะเป็นคนตรงนั้นด้วย อาจจะได้ขี่
กูเคยทำปะ
อาจจะได้ขี่
ปอดึง
อ๋อเออได้ได้อยู่ได้อยู่หนึ่งสอง อ๋อ หรือว่า หรือว่ารถมันร้อน
โดนอะไร
ก็ไม่หนัก หรือว่ารถเรามันร้อนเกินร้อนร้อนมากเลยนะ
หรอ ไม่โดนอะไรเลยเหรอ
ก็ไม่มีที่อะไร หรือว่าไม่เห็นหรือว่ามันเป็นรอยรั่ว นี่ไงปะ
ไม่
ล้อรถมันแบบเนี่ยมันเข้าไปข้างในอ่ะ เนี่ยใช่ไหมเกี่ยวไหมวะกูดูล้อรถหน่อย ใช่ ฟ้าเห็นความแบบแตกต่างปะ
แล้วมันเป็นไรอ่ะ
มันอันเนี้ยมันอันเนี้ยมันแบบมันแน่นใช่ป่ะแต่อันเนี้ยมันอีกอันนึงมันบุบเข้าไปอ่ะ
เออไม่รถรถเราเป็นอะไร
เนี่ยเห็นปะ
มันแบนนะดิงั้นน่ะ
ก็ใช่ไง
หมุนใหม่ดิมึงเราหาใหม่
เนี่ยเนี่ยเห็นปะมันบุบเข้าไปเลยเนี่ย
เออหมุนใหม่ดิ
โอเค
พอส่องไปดูดิ
เออแล้วก็ก็จอกูออกไปคนเดียวอ่ะตอนเย็นนะที่
นี่ปะเมื่อกี้อะไร
ไปซื้อขนมให้นางเอกอ่ะกูก็
จบจบ
ใช่อีเพชรบอกให้กูไปซื้อไงกูก็ไปซื้อกูก็เลย
พี่กูไหม
หรือว่ามันหรือว่ามันร้อน
ร้อนด้วย
ก็คือยางระเบิดนะปออย่างนั้นน่ะ
เออเออ
เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยว เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนยาง เราเปลี่ยนยางพรุ่งนี้เราก็จะรอดแล้วปอ
แล้วแล้วเวลานี้ร้านไหนเปิดให้เปลี่ยนยาง คอนเทนต์กูอีกแล้วคอนเทนต์แต่ละวันแต่ละมือแต่ละเดย์
วันวันพันกว่าเรื่องของจริง
กูดูอแมนด้าเลยเนี่ย
หรือพรุ่งนี้ จะนั่งหลังกระบะไป
ไม่ยอม
แต่เราจะไม่ได้แวะซื้อของไง
ใช่นะสิ
เอาไงดีวะ ร้านเปิดกี่โมงอะพรุ่งนี้
กูใช้ชีวิตลำบากเลยนะ
เออเราจะได้ไปสายไง
กู กูใช้ชีวิตลำบากเลยนะกูจะหาซื้อของลำบากมาก
จริงทำไงดีวะ ทำไงดีวะ
ๆพอ ย้ายไปอยู่ฝ่ายพอปะกูชั่วคราว ไม่ซื้อละมันต้องมีข้าวแดก มาแล้ว
ไม่ได้อะดิ
ใช่ไหมใช่เพื่อนว่าให้พี่ช้าๆอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มึงเขาทำอะไร
ว่า แล้วคือพี่จะชะลอทำไม
เออ
ก็แวง
คุณคุณพี่ชะลอใส่หนูทำไมอ่ะ
ก็นึกว่าเพื่อนปะ
หนูงงอ่ะ
หรือว่ารถเขาก็จะพังเขาเลยขับช้าๆหรือว่าเขาจะแบบมาหามาช่วยแล้วว่าเออรถน้องเป็นอะไร
ไม่เขาเขาทำอะไร ไม่รู้เหมือนกัน
พี่จะช่วยหนูเหรอ ขอบคุณขอบคุณนะคะ
แต่เขาจอดนะ
มาช่วยหนูเหรอหรือว่าเอากูไปขาย
เขาจอดนะเขาจอดทำไมอ่ะ
อาจจะดู Google Map
ดูรถเราเหรอใช่ปะ
ไม่รู้
อืมเขาไม่ได้เดินมาหาเราใช่ปะ เขาไปแล้วเขาไปแล้วปอ
มาอีกรอบหนึ่งไลฟ์สดไลฟ์สดนี้จน
มึงเอายังไงพรุ่งเนี้ย
ไม่รู้
ไม่อย่างนั้นพรุ่งเนี้ยน้ำแข็งอะซื้อได้
ใช่น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งอ่ะขอขอยืมรถเพื่อนซื้อได้แต่พรุ่งเนี้ย
เออข้าวอ่ะ
ข้าว
ข้าว ข้าวน่าจะซื้อข้างๆเซเว่นปะไม่รู้อันนี้ยังไม่รู้แต่
ข้าวกลางวัน เราถ่ายอะดีมันติดที่เราถ่ายอะ
แล้วถ่ายกันสามคนเลยอะ
เออ
พ่อ
เอาไงดีวะ
ไม่แล้วสมมติพ่อกูเลี้ยวตรงนี้จะมาตรงนี้ได้ไงวะ พ่อพ่อกูต้องเก๋มากเลยนะมึงที่แบบ
ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะได้ปะเพราะติดไฟแดงแล้วเขาให้เลี้ยวไง
เออใช่ใช่มันมาได้ ไม่เราคิดก่อนแล้วพรุ่งนี้จะเอายังไง
มึงแต่พ่อกูซิ่งมากนะกูบอกแค่นั้นแหละ
กูคิดอยู่ว่าพรุ่งนี้ ถ้าสมมติว่า
ขอขอดูสภาพขอดูสภาพก่อนไม่งั้นก็ต้องลดมึงอะ
รถกูก็ไม่น่าไหวมึงสภาพคล้ายๆกันเราอะ
<laughs>
รถกูก็ไม่น่าไหว
เฮีย มึงคลองเจ็ดทำพิษและ
ไม่งั้นก็เหมือนเดิมแต่ว่าต้องไปกับเพื่อน
แต่พรุ่งนี้น้องมันก็มาก็แบกน้องอีกอะแบกข้าวของอีก
เราก็นั่งหลังนั่นแหละนั่งลงไปเลย
แต่ ก็ได้
โอ้แล้วพรุ่งนี้น้องกินอะไรอีกอะ
ข้าวมันไก่ หอมช่วยปอด้วยรถมอไซค์ปอยางแบนนะ
พรุ่งนี้ข้าวมันไก่อะไรข้าวมันไก่ทอดเหรอ
อยู่ข้างริมถนนใหญ่
หรือพรุ่งนี้ข้าวมันไก่ทอดดี
ไก่ทอดไก่ต้มเอาปนกันไป ซื้อที่หมอดีนะที่มอยังเปิด อุ้ยแล้วพรุ่งนี้
อุ้ยพรุ่งนี้วันศุกร์
แล้วเขาไม่มาเหรอ
ชิบหายละ ถ้าเขาไม่มาเราจะชิบหายนะมึง
ก็ต้องร้านข้าวแม่อะ ไม่ร้านข้าวแม่ก็ร้านข้าวอิสระแล้วพรุ่งนี้กูอาจจะมาสายด้วยนะเรียกรถ
เปิดกี่โมงวะ นั่นดิ
เรียกรถด้วย
ทำไงดีวะ
แล้วรถมีให้เรียกไหมเวลานั้นน่ะ
เครียดว่ะปอ
อย่าอย่าเพิ่งมามองหลายไอ
เครียดอะทำไงดีวะ
เอาไปเลยเห็นยาเห็นเอาหมดมามา คลองสี่มาคลองเจ็ด ไม่นานหรอก ไม่นานหรอก ถ้าถ้าเพื่อนมาเพื่อนก็ต้องรอรอช่วยยกไม่ว่าช่วยช่วยยกหน่อยพ่อกูไม่ไหวพ่อกูเจ็บตรงช่วงไหล่
ใช่
แต่รถอีเหี้ยนี่ก็หนักเกินอีดอก
เราก็ต้องให้พ่อกูไปพ่อมึงส่งกูที่มอก่อนนะ
ได้ได้ ฮะพ่อมาแล้วพ่อกูขับไหวปะล่ะ
นี่แหละ แล้วเพื่อนอะ
ยังไม่มา
แล้วเพื่อนอะ
พ่อกูมาแล้วพ่อกูขับไหวปะ เนี่ยพ่อกูมาแล้วเนี่ย
แล้วเพื่อนอะ ทำไงอะ
กูรักพ่อมากเลย
แล้วทำไงอะ
ใช่รถพ่อกูหรือเปล่าใช่
ใช่แหละ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเพื่อนอะทำไง
เนี่ยแหละรถพ่อกูเห็นเพื่อนมาแล้ว
มาแล้ว
พ่อมาแล้วเย้
ชีวิตติดคอนเทนต์ปะ
เริ่มเหนื่อย
พ่อมาละ เหนื่อยวะปอทำไมดีวะ ไปมึง
บายปิดไลฟ์
กูจะวางกล้อง
สวัสดีค่ะ
แล้วเพื่อนอ่ะ เพื่อนจะมาตอนกี่โมง ไม่ใช่ว่าเรายกเสร็จแล้วมันค่อยมานะ เพราะว่าเราจะยกกันไหวเหรอ
คิดว่าได้ไหม
ได้ปะล่ะ
ได้
แม่ หลัง
คือเดิมอ่ะเดิม คือไปปากมาแล้ว
น่าจะใช่
มันไม่มีรอยอะไรเลยอ่ะไม่มีหรอ
เออไม่มีหรอกมันน่าจะแบบ ยูเทิร์นนั่นแหละ เอาไปที่เพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนจะมา บอกว่าพ่อ รอเพื่อนเพื่อน บอกว่า
ผมก็ขอโทษเข้ามาแล้วนะ อ๋อ
แล้วฟ้ามึงกับกูนั่งหลังกระบะ เพื่อนบอกว่ามันอยู่ตรงคลองเด็กมันส่งไปส่งพ่อไปส่งน้องก่อนแล้วมันเอาไปด้วย แต่ไม่รู้ว่าคลองเด็กอ่ะส่วนส่วนไหนของบ้านน้องแต่ว่าตอนนี้ บอกแล้วว่าพ่อ
แล้วก็เอาหนูกลับบ้านไปเลยรอเพื่อนก่อน
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ก็ ค่ะ ก็ตามนี้นะคะ รถก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนก็รอเจ้าของ vlog รอเพื่อนมารับ จะได้พุ่งเหลากลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปดูร้านซ่อม
มันบ่อยว่าจะซื้อบันไดอันนี้ไว้แล้วมั้ง บันได
<laughs> เอาไว้ที่แบบไว้เอารถขึ้นน่ะเหรอ
บันไดไต่เหรอ
ก็น่าจะจริง เอาไว้ถ่ายเอาไว้แบบที่บ้านเลย
อ้าว
เนาะเป็นทุกทุกปี
รู้ได้ไง รู้ได้ไงว่ายางรั่ว
ฮะ เพราะว่าตอนที่ไปกับแม่ไง ที่มันอันนั้นน่ะ ที่ไปเหยียบอะไรมาก็ไม่รู้ เหยียบตอนไหนก็ไม่รู้ด้วย แล้วที่เอาไปซ่อมกับแม่ก็ เออเขาก็ปะให้ แต่เขาก็บอกว่า เออมันขับได้ไม่นานนะ ก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ไงปุ้งมาเลยคลองเจ็ดไงล่ะไงล่ะ
มันต้องถอดล้อแล้วปะข้างในมันถึงจะอยู่ปะอย่างเงี้ยชั่วคราว
แล้วแล้วยังไงต่อต้องเปลี่ยนล้อใหม่หรือว่าไปปะใหม่
ไม่ถ้าไม่ได้ไปบดมันยางพังก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ปะใหม่
ก็ พี่พ่อพ่อว่าบทปะล่ะ
ฮะ
พ่อว่ามันบทไหม
ไม่รู้
จับหนูรู้สึกตอนไหนอะ
ตอนลงสะพานแล้วค่ะ
มันมันหักใช่ป่ะมันแฝงใช่ป่ะ
ใช่ค่ะมันแกว่ง
ตอนแรกมันใส่ตั้งแต่ออกมาจากโรงเรียนคลองเก้าแล้วนิดเดียวมาแบบแบบหนูนั่งอยู่ข้างหลังรู้สึกแอบใส่ๆแต่ว่า ไม่คิดอะไรหนูก็ภาวนาในใจว่า ขอให้อยู่มอก่อนได้ไหมเพื่อนมันเยอะถ้ารถมันเป็นอะไรอ่ะ ช่วยแบกกันได้ สรุปก็ คลองเจ็ด ว่าแต่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยกลำบาก หรือว่าเรารู้ผิด
หนูก็เติมนมอยู่ที่บ้านหนูไปตรงปั๊มน้ำมัน
เติมลมแล้ว
ไม่งั้นก็ไปไม่ไปร้านช่างโตมันต่อต่อ
ร้านโตอ่ะ ร้านโต
เพื่อนจะมากี่โมง
ไม่บอกเขาฝานอกฝานในก็
มารับท้องฟ้าหน่อย
ถ้าบอกฝานในอ่ะก็จะแพงหน่อยไม่เป็นไร
นี่ปะ ใช่ไหม
นี่ปะ
ได้เปิดไฟขนาดนี้ ไม่น่าใช่
ใช่แล้วปะ นี่ไงใช่แล้ว
ใช่
ว้าว
คอนเทนต์ในวันนี้ก็จบลงในเพียงเท่านี้
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะปอ
อ่า
ขึ้นทางนู้นขึ้นทางนู้น
นักแสดงกูลูกชายกูเอง มึงดูลูกชายกู
Good morning
ลูกชายกูมาจ้าเพื่อน
โอ๊ยปิดประตูไม่ได้ โอ๊ย
ดูลูกชายกู กูมีลูกชายละ มาซะเพื่อน อาการมันเป็นยังไงไหนไหนละสัมภาษณ์สิคะมันเป็นยังไง
คือ อ่ะ vlog วันวันพันกว่าเรื่องจบแค่นี้นะคะทุกคน คอนเทนต์คอนใจพอก่อนเนาะ